สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับมิตรรักแฟนคอหวยนะครับคนชอบเสี่ยงดวงนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเองก็ไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าเลขตัวออกตัวไหนนะครับตัวเลขที่สำคัญเนี่ยผมได้มาแล้วนะครับแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงผมก็จะไล่เรียงกันอีกรอบนะครับ ตัวเลขนะครับคุณลุงนะครับร้านกาแฟนะครับวัดหลวงพ่อห้ามจนนะครับมาแล้วนะครับหลังจากที่งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสองสี่สี่สองแล้วก็หกสองสองหกมาตรงเลยนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ที่ผมก็มารับจ้างหาเงินไว้ไปซื้อหวยอยู่ท่านผู้ชมเนี่ยตัดหญ้าทั้งวันครับวันนี้นะครับ เอ้ยนะครับ ผมตัดหญ้านะครับว่าจะให้เขามาฉีดยามันก็ ตัดประมาณเจ็ดไร่นะครับก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะ นะพอออกกำลังกายไปนะครับจ้างเขาก็ไม่ไหวนะครับค่าแรงก็แพงนะครับจะใช้ยาฆ่าหญ้าก็เปลืองเงินนะครับเอาเข้าตัวเลขเดี๋ยวจะว่าผมลีลานะครับผมไม่ได้ลีลาหรอกนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น คุณลุงนะครับอาจารย์หรือเจ้าของร้านกาแฟวัดหลวงพ่อห้ามจนหรือดินแดนห้ามจนนะครับเน้นย้ำนะครับ คุณลุงบอกว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุดเน้นย้ำว่าเป็นเลขสูตรนะครับ ร้านกาแฟแห่งดินแดนห้ามจนนะครับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งฟังดีๆนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับ หนึ่งกับศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์นะครับอาจารย์จับมาให้ก่อนหนึ่งกับศูนย์แล้วก็ คุณลุงมีแบบให้ระวังระวังเก้างวดนี้ให้ระวังเก้านะครับแต่เน้นหนึ่งกับศูนย์นะครับแต่ว่าวันที่คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวคุณลุงจะบอกว่าประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดให้ผมเข้าไปนะครับยี่สิบเจ็ดให้ผมเข้าไปที่ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าคุณลุงบอกว่างวดนี้วิ่งหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งกับศูนย์นะครับมาแน่นอนนะครับถ้าสูตรไม่หลุดนะครับเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับหนึ่งกับศูนย์ให้ระวังเก้าท่านผู้ชมหนึ่งอะไร ศูนย์อะไรแล้วก็เก้าอะไรแต่เก้านี่เป็นตัวรองนะครับแต่แต่คุณลุงบอกว่าคุณลุงเจ้าของร้านกาแฟแห่งดินแดนห้ามจนเนี่ยบอกว่า เก้าอาจจะมีเก้างวดนี้แต่ที่มั่นใจนี่ก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเจอกันที่ร้านกาแฟ ดินแดนห้ามจนวัดหลวงพ่อห้ามจนนะครับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเลขนะครับเดี๋ยวคุณลุงจะสรุปให้อีกครั้งนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สี่ชุดนะครับอย่างที่ผ่านมาเข้าทั้งล่างเข้าทั้งบนเข้าทั้งรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเน้นย้ำหนึ่งสิงหามีหนึ่งมีศูนย์แน่นอนถ้าสูตรไม่หลุดแต่แต่นะครับให้ระวังเก้าสำหรับเลขอาจารย์ แห่งวัดหลวงพ่อห้ามจนหรือร้านกาแฟดินแดนห้ามจนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคุณลุงจะเจาะให้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเจอกันหลายคนถูกถูกเยอะมากนะครับรอเลขนะครับแต่ว่าผมได้มาแล้วนะครับหนึ่งกับศูนย์เดี๋ยวค่อยรอสรุปอีกวันที่ยี่สิบเจ็ด รวย